สวัสดีครับผมนี่ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ ช่อง Shabu TV นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีหาตัวนี้นะครับ เสาที่อยู่ข้างหน้าผมนี้นะครับ เสาเครื่องกระจายเสียงนะครับ ผม บางคนเขาไม่รู้นะ เห็นเขาถามกันว่านะครับ ว่าเขาเอามาจากไหนนะครับ ผม เสาตัวนี้มีประโยชน์มากนะครับ ต้อง มีประโยชน์เพราะว่าเราจะสามารถเรียกของได้รายวันเลยนะครับ มันจะรีตอนห้าทุ่มนะ แล้วถ้าเราเรียกเวลาไหนก็ได้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมรายวันเราดูด้วย ตรงนี้ มันจะมีเวลาบอดบอกนะครับ ตรงนี้เกิดเราก็ไปยิงได้นะครับสามอันนี้นะครับ ผม รถถังแล้วก็สัตว์ประหลาดแล้วก็จักรกลสงครามนะครับ จักรกลสงครามจะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมตรงนี้นะเนี่ยเมืองนี้ จะยากหน่อยนะครับ ตัวนี้ ถ้าบอททหารก็จะอยู่เกาะนี้นะครับ ผม เกาะนี้รถถังก็จะอยู่ตรงนี้นะรถถังอยู่ตรงนี้ อ่าแล้วตอนนี้นะครับ ผมมันจะมีที่เรียกซอมบี้นะเสานี้สำคัญมากรายวันนะครับ นี่นะครับตรงนี้ดึงดูดพวกซอมบี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ มันจะมีให้เราเลือกระดับนะครับ เราชอบระดับไหนนะครับ ผม แล้วแต่เรานะ ระดับสิบก็จะยากหน่อยนะครับ ถ้าเราเรียกตัวนี้ตายเสร็จนะครับ ผม มันก็จะเอา airdrop ตกลงมาให้เราแล้วก็ก็จะได้ของนะครับเนี่ยครับเราต้องทำแบบนี้นะ มาทำอยู่ตรงเกาะแบบนี้ก็ได้ครับ ผม เพราะว่าถ้าเราทำเนี่ยผมอยู่ตรงเกาะตรงนี้นะ ถ้าเราทำเวลาอยู่บ้านใช่ไหม มันก็จะพังบ้านแล้วนะครับ เรามาทำแบบนี้นะทำเป็นไม้เป็นนี่นะครับ ผมกับดักน้ำแบบนี้นะ เดี๋ยวมันก็จะวิ่งเข้าไปอยู่ตรงนี้นะ เพราะว่าเสาเราอยู่ตรงกลางนี้นะครับ ผม อ่าอันที่สองนะครับ ผมก็เรียกฮอนะครับฮอรายวันนี้นะครับ มันก็จะใช้ตรงนี้นะเรียกไม้หนึ่งหมื่นหินหนึ่งหมื่นแล้วก็เหล็กสองพันนะครับนี่ครับเรียกไปเลย ก็อันที่สามเรือนะครับรายวันเหมือนกันนะครับ ผมตอนนี้เรียกเลยแล้วก็เท่ากันเลยไม้หิน เหล็กสองพันนะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะ เรียกมันก็จะมาในแมปตามนี้เลยนะครับ ตามแมปนี้เลย และเสานี้หาจากไหนนะครับ เสานี้เราหาจาก ฟาร์มเวลนะครับ ผมมันจะแจกที่เวลสิบห้านะเวลสิบห้าเราสำหรับผู้เล่นใหม่นะยังไม่ถึงเวลสิบห้าเดี๋ยวมันจะปลดล็อกให้เราเอง หรือว่าเราเข้าไปดูตรงร้านค้าตรงนี้นะครับ อ่าร้านค้ามันจะมีให้ซื้ออยู่นะครับ ผม แป๊บหนึ่งนะ อยู่ไหนเราแป๊บหนึ่งนะครับ อ่านี่นะครับ ผมร้านค้านี่นะ มันมีให้อยู่นะครับ เนี่ย สามร้อยตัวขาวนะครับ ผม นี่นะครับ ตัวขาวก็ก็มันมีกิจกรรม ประจำวันนะครับ ผมนี่ครับภารกิจรายวันเราทำตัวนี้ให้เสร็จ ตามนี้เลย มันก็จะได้ของฟรีนะสมุดสายฟรีตัวนี้ มันจะแจกกล่องสุดท้ายเนี่ย เราทำทุกวันทำง่ายๆครับ ตีถังฟ้าปรุงอาหารอะไรก็ได้ครับง่ายๆมันก็จะแจกนะครับ ผม เนี่ยก็จะได้ตั๋วนี้เห็นปะผมทำทุกวันก็สะสมมาเรื่อยๆครับ แต่ก่อนมันได้ทีละร้อยกว่าเลยนะ แต่ก่อนผมปั๊มขายสิบยี่สิบ ไอ ดี เลยครับทุกวันนี้มันได้สิบกว่าสิบกว่าเองนะสิบยี่สิบเองได้น้อยมากครับผมเพราะว่าคนทำเยอะ นี่นะครับ เสานี้ก็ประมาณนี้นะเสานี้ เรียวสิบห้าแล้วก็อยู่ในร้านค้าแล้วก็มาตั้งเลย มันจะได้ของรายวันนะสำหรับคนที่สนใจที่จะเล่นในเซิร์ฟส่วนตัวเรานะครับผม อ่าแล้วอีกอย่างนะครับ ไอ ดี นี้ใครสนใจผมขายนะครับแปดร้อยถ้าใครจะมาซื้อก็มาซื้อได้นะครับ มีเขายักษ์แล้วนะครับผม นี่นะครับเขายักษ์ กลับได้เลย แล้วก็มีปีกเขียวนะครับ ปีกเขียวแล้วมีสูตร เอ็ม โฟร์ แล้วนะครับ ในส่วนส่วนตัวผมนะครับ สูตรก็ปลดเยอะแล้วครับสบายมากนี่ครับผม เห็นไหมมาก็พร้อมเล่นเลยนะครับ ในเซิร์ฟส่วนตัว ฝากได้ครับถ้าใครสนใจ ไอ ดี นี้นะครับเพราะผมซื้อ ไอ ดี มาใหม่แล้วซื้อมาเมื่อคืนครับ แล้วก็ตัวนี้มีสูตร เอ็ม โฟร์ ด้วยนะครับ อันนี้หายากนะบอกเลยครับผมเนี่ย ไม่ใช่หาง่ายๆนะครับ เอ็ม โฟร์ นะครับ อ่าเห็นไหมเยอะเลยครับสูตรก็ประมาณนี้ถ้าใครสนใจก็ แชทได้นะครับผมเนี่ยรถปีกตัวนี้ครบครับมีครบแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะ สบายครับมีชุดกระเป๋าครบโอเคครับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีหาเสานี้เฉยนะครับ เสาเครื่องกระจายเสียงนะครับผมว่า มันไปเอามายังไงนะครับ บางคนเขายังไม่รู้นะ เพราะว่าเล่นใหม่มันจะยังไม่ปลดให้ เพราะว่าเราต้องเวลสิบห้านะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับขอบคุณครับ